ได้เวลามารีดผ้าแล้ว โอ้ บ่ได้รีดนานแล้วนะคะ เป็นเดือนแล้วนะคะ ผ้าปูโต๊ะก็เยินแล้วนะคะ ยังไม่ได้สั่งซื้อมาใหม่นะคะ ไปถามอยู่ไอ อยู่เดอะมอลล์อะ อยู่ละไออยู่ร้านที่เขาขายอยู่เครื่องใช้ไฟฟ้า ที่เขาขาย เตารีดอะ ไปถามเขาว่ามีผ้าปูโต๊ะบ่เขาบอกว่าให้เขาไปสั่งเอา ใน ให้ไปสั่งเอาว่าสั่นว่าเขาไปสั่งในในในร้านเฮ้ยยังในในแอปในอิหยังเขานั่นแหละ เออ ก็เลยบ่ทันได้สั่ง แต่ว่าในใน TikTok ก็มีอยู่ก็บ่ทันได้ไปสั่งมาไว้ นี่ไปสั่งก็ลืม ได้เวลารีดผ้า เนี่ยหลายปีแล้วซักจนซีดเบิดแล้วเนี่ย ซักนะนี่บ่แม่นว่าซัก เป็นหยังต้อง รีดแล้วเป็นหยังต้องรื้อต้องรื้อออกไปตากให้มันแห้ง เพราะว่ามันมันจะเปียก มันเป็นแบบว่า ไอน้ำ เปียก รีดชุดนักเรียน เปิดเรียน มื้อ รีดไว้แล้วล่ะชุดหนึ่งตั้งแต่ก่อนปิดเรียนพู้น บัดนี้เหลืออยู่ชุดหนึ่งบ่ทันได้รีดแล้วก็เสื้อผ้าบ่ทันได้รีด มันโดนหลายเป็นเดือนแล้วบ่ทันได้รีดก็เลย ต้องขน มารีดตัวบัดนี้ ได้เวลาต้องรีดตัวบัดนี้ <laughs> ได้ฤกษ์ได้ยามต้องรีดผ้า บาดทีนี้ เดี๋ยว อันถุงเท้าเก่า ที่ใส่บ่ได้แล้วเราก็เอามันมาใส่ให้มันเป็นประโยชน์ เอามาเป็น เซต ทำความสะอาด ปัดฝุ่นปัดหยัง เอา นี่เลย เป็นเดือนแล้วเนาะ บ่ได้รีดนี่ เสื้อผ้าก็เลยเต็มนี่ กองเต็มเลยนี่ เป็นเตาเตารีดไอน้ำ เสียบปลั๊กเติมน้ำก่อน เติมน้ำก็ต้องเติมน้ำสะอาด น้ำประปามันเป็นสนิมก็เลย ก็เลยบ่ บ่เอา ก็เลยเอาน้ำแบบที่เราสั่ง บางคนก็กินนะแต่ว่า เราสั่งน้ำอันนี้ น้ำอันนี้เราสั่งมาไว้ มาไว้แบบว่าเฮ็ดกับข้าวนะ อืม มาไว้แบบเฮ็ดกับข้าว จะเติมน้ำก่อนอ่ะให้เบิ่ง เราต้องเติมน้ำลงใน นี่ก่อน กินแต่กาแฟบ่ทันได้กินน้ำเปล่าเลยมื้อนี้ เมื่อวานกินน้ำร้อนหลายจนเพดาน รั่วเพดานเบิดล่ะ เป็นประจำเดือนก็เลยกินแต่น้ำอุ่นน้ำร้อนเมื่อวานนี้ มันปวดท้องก็เลยต้องกินแบบนั้น เปิดไฟ รอ เอาน้ำเย็นมากินก่อน เปิดไฟให้มันแจ้ง เปิดไฟดวงนี่ก่อน ถ้ามัน ถ้ามันไฟมันอันนี้แล้วมันจะมีเสียง รอสัญญาณ เติมคนพร้อม ก็แห้ง มื้อนี้กินกาแฟนี่นะ ตาบักอันที่เป็นกระป๋องในเซเว่นนะ เอามาซิมเบิ่ง ปกติก็กินแบบแคปซูลเครื่อง กล่องที่เป็นแคปซูลอะ สตาร์บัค จะหมดแล้ว กินน้ำ เติมน้ำ เดี๋ยวรีดผ้า รอเครื่องมัน เตารีดมันห่อนก่อน มันห่อง ถ้ามันห่อง อิ๊ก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  แสดงว่ามันอันนี้แล้ว นี่มุมหลังบ้านอะ มุมหลังบ้าน หลังบ้านอะ มุมหลังบ้านของเรา แต่ว่าก็เป็น เป็นแบบว่า เก็บผ้า อันนี้เฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดม่านใหม่เด้ เฮ็ดม่าน เฮ็ดผ้าม่านกั้นไว้ แต่ก่อน แต่ก่อนบ่ได้เฮ็ดม่านกันเนาะ อันนี้เฮ็ดม่านกันไว้ พอดีมีผ้าปูที่นอนแบบมันบ่ค่อย มันบ่ค่อยได้ใช้ บ่ได้ใช้แล้วนะ ผ้าปูบ่ได้ใช้ ก็เลยเอามาเฮ็ดเป็นกั้นไว้ กั้นไว้ เพราะว่าข้างนี้ก็จะไปเฮ็ดกับข้าว อันนี้ก็จะเป็นครัว นี่เป็นครัวเฮ็ดกับข้าวจั่งซี้นะ อ่ะ เตารีดร้อนแล้ว เนี่ยนี่ก็เลยเอาเสื้อผ้ามาไว้ เพราะว่าเสื้อผ้าในห้องมันเตะ มัน มัน มันบ่มีหม้องตู้ มันมีตู้อยู่แต่ว่าขอเอาของแฟนกับของลูก ลูกยามมื้อเช้าตื่นมาก็ได้อาบน้ำแต่งตัวอยู่นี่ไปโรงเรียนเลยจั่งซี้นะ เสื้อผ้าเขาก็เลยเอาเสื้อผ้าเขาไว้นี่เลยจั่งซี้นะ อ่า เพราะว่านอนสามคนห้องมันแคบจั่งซี้นะ เออ ก็เลยเอามาไว้นี่ แล้วก็เสื้อผ้าพ่อ เวลาพ่อ เวลาลูกนอนตื่นสายพ่อไปเฮ็ดงานก็บ่ต้องไปเบียดลูกจั่งซี้นะ อันนี้ก็ แต่ก่อนน่ะบ่ได้เฮ็ดกันเนาะ บัดนี้ก็เลย เอ้ย ลูกเอามาผ้ามาคลุมคลุม ว่ามันเหม็นกับข้าวก็เลยลองเอาผ้ามาคลุมเบิ่งบัดนี้ ผ้ามาคลุมบัดนี้ก็เลยเฮ็ดเป็นห้องห้องแต่งตัวไปเลยก็เลยเอาผ้าม่านมาเฮ็ด เป็น ดี ไอ วาย เฮ็ด นี่ก็ เปิดไว้ รีดผ้าเวลานั้นก็รีดเสร็จแล้วเวลาเฮ็ดกับข้าวก็จะปิดม่านจั่งซี้นะ เป็นห้องแต่งตัวไปเลย <laughs> เพราะว่ามันมันเหม็นเสื้อผ้ามันเหม็นปกติก็จะใส่อันนี้สเปรย์นี่ฉีดนะสเปรย์นี่ฉีดผ้า เวลาเฮ็ดกับข้าวแล้วมันเหม็นกลิ่นกับข้าวก็จะใส่สเปรย์นี่ฉีดมันก็เลยว่าเห็นผ้าว่าผ้าปูที่นอนมัน บ่ได้ใส่ก็เลย เอามา ก็เลยเอามาอัน นี่เบิ่ง เอามาเป็นฉากกั้นเบิ่งสินะ เออ เพราะว่า มันจะบ่ได้มาเหม็นเนาะ นี่ก็สิรีดผ้าตั้งเตาไฟร้อนแล้ว ก็สิรีดผ้า ผ้า เสื้อผ้าบ่ทันได้รีดเต็มเลย เพราะว่าเป็นเดือนแล้วบ่ทันได้รีดมันก็เลยจะเยอะตรงเนี้ยทั้งของพ่อแม่ลูกจั่งซี้นะ เออบัดนี้ ก็สิรีดรีดแบบว่า มันเรียบไวรีดเตารีดอันนี้แป๊บเดียว แป๊บเดียวก็ เรียบแล้วนะ แป๊บเดียว รีดชุดนักเรียนลูกชุดหนึ่งเพราะว่า รีดไว้แล้วล่ะ เหลือมีชุดเดียวที่บ่ทันได้รีดก็เลย มื้อนี้เป็นคงอยากรีดรีดผ้า อยากเคลียร์ผ้าเพราะว่า บ่ได้รีด ตั้งแต่ปิดเทอมแล้วจั่งซี้นะ ปิดเทอมก็บ่ได้รีดผ้าเลย มันก็จะคร้านๆแหน่ล่ะ ก่อนสิรีดผ้าน่ะมันเป็นหยังบ่รู้มันคร้านแต่พอได้รีดแล้วนี่ก็คือ บ่แล้วก็บ่หยุดว่าสิรีดหน่อยเดียวนี่ก็ บ่ได้เดะ เพราะว่า <laughs> มันมันแล้วมันได้ตั้งเตาแล้วมันก็ กระเทินแล้วก็ รีดให้มันแล้วแล้วไปเลยจั่งซี้นะเป็นแบบนั้นมากกว่าจั่งซี้นะ เออ แป๊บเดียว เรียบแล้ว อันนี้เสื้อเราเอง ก็จะแยกไว้ อันนี้เสื้อเราเองก็จะแยกไว้ ส่วนมากก็จะเป็นเสื้อยืด แหละ อันนี้ใส่เอง อันนี้จะรีดข้างใน เพราะว่ามันมีโลโก้ สีขาว รีดให้มันอันนี้ซื่อๆนะมันก็ บอกอันนี้ยับปานใดดอก